เปิดโผ6พระเอกถูกวางตัวแทนที่ละครบิ๊กเอ็มหลังออกช่อง7ฟ้าแลบเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นข่าวใหญ่จากกรณีทิตาภาธนทรัพย์ปรีชาญหรือ CEO V Big Boss ค่ายลอตเตอรี่ออนไลน์หงทองไลฟ์สดขอโทษพร้อมทั้งชี้แจงและยอมรับว่ากรณีของนายเอกเป็นการจัดฉากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1จนหลายคนเกิดความสงสัยในเรื่องที่พระเอกหนุ่มวิกหมอชิตบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมเคยบอกว่าถูกรางวัลที่1ลอตเตอรี่ออนไลน์จากค่ายหงทองเช่นกันว่าสรุปแล้วถูกรางวัลจริงๆหรือเป็นแค่การจัดฉากซึ่งต่อมาพระเอกหนุ่มอย่างบิ๊กเอ็มและณวัฒน์ อิสรไกรศีลก็ได้ออกมาไลฟ์เล่าเรื่องราวแล้วโดยหนุ่มบิ๊กเอ็มยอมรับว่าสร้างข่าวจริงเพื่ออยากสร้างกระแสและล่าสุดถือเป็นอีกหนึ่งช็อกวงการบันเทิงเมื่อทางช่องหลากสีออกมาประกาศยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมเรียบร้อยแล้วท่ามกลางความรู้สึกใจหายจากเหล่าบรรดาแฟนคลับเป็นจำนวนมากต่อมาได้มีการตั้งกระทู้เกี่ยวกับละครใหม่ของบิ๊กเอ็มที่ก่อนจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นบิ๊กเอ็มบอกว่ามีละครใหม่แล้วหนึ่งเรื่องแต่ตอนนี้ช่องได้ยุติสัญญาบิ๊กเอ็มแล้วและละครเรื่องนั้นก็น่าจะมีการเปลี่ยนตัวพระเอกเลยทำให้แฟนๆอยากรู้ว่าละครเรื่องนั้นใครจะมารับบทแทนบิ๊กเอ็มโดยในวันนี้เราจะมาเปิดโผ6พระเอกที่ถูกจับตาวางตัวแทนที่ละครบิ๊กเอ็มโดยจะมีใครบ้างนั้นมาเริ่มที่คนที่1นั่นคือไมค์ ภัทรเดชพระเอกหน้าคมเข้มที่มีผลงานการแสดงมากมายโดยถือว่าเป็นพระเอกรุ่นเดียวกับบิ๊กเอ็มอีกด้วยทั้งนี้แฟนๆเองลงความเห็นมากมายต่อมาคนที่2นั่นคือพระเอกหนุ่มหน้าคมอย่างมิกทองระยะที่ใครหลายคนก็บอกว่าเหมาะสมเนื่องจากหน่วยก้านดีและการแสดงก็มีหลากหลายบทอีกด้วยต่อมาคนที่3นั่นคือบูมกิตก้องพระเอกหนุ่มมากเสน่ห์ที่แฟนๆเองก็ชื่นชอบและอยากชมผลงานโดยแฟนๆบอกว่าเรื่องหน้าอยากให้บูมพักบทปากจัดปากร้ายไปก่อนก็ได้อยากเห็นบูมเล่นบทแนวสุภาพบุรุษแบบเคหะนางคอยมากกว่าหรือไม่ก็เล่นแนว comedy ยิ่งในชีวิตจริงบูมเป็นคนติดตลกด้วยเป็นต้นต่อมาคนที่4นั่นคือธันวาสุริยจักรที่ใครหลายคนลงความเห็นว่าเหมาะสมมากโดยแฟนละครบอกว่าถ้าเป็นธันวาก็ดีเลยใส่ฝีมือสูสีกับบิ๊กเอ็มเป็นต้นต่อมาคนที่5นั่นคือพระเอกใหม่อย่างจินจินนะที่แม้จะยังไม่มีผลงานมากมายแต่แฟนๆก็ลงความเห็นว่าเหมาะสมและคนที่6คนสุดท้ายนั่นคือโอ๊ตรัฐทีที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆโดยแฟนละครบอกว่าชอบ character ในรักแท้แซ่บหลายมากเล่นดีมากเล่นดีจนหน้าหมั่นไส้ทั้งฮาทั้งแซ่บครบเครื่องมากช่อง7รีบดันขึ้นหลังข่าวด่วนด่วนด่วนเป็นต้นอีกด้วยนั่นเอง